กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุสุสุคนเนาะกายยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบรรณาหรือว่าแม่น้องน้ำผิงพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะบัดนี้เนาะ แม่น้องน้ำผิงกำลังสิเข้าไปหาทั้งน้องมีน้องไม้พ่อพี่น้องเอ้ย ป๊อโตขึ้นเฮือนเมื่อกี้มือเนาะมาเบิ่งบัดนี้นานพักย่าเปิ้นว่าเฮือบัดนี้ โอ้ยดุมันอีดี กองขี้ดินทรายเพิ่นก็ อ้อมคักงามอีดี ทางน้องมีน้องไม้ โอ้ แบบสามบ่สามารถที่ว่ามันสิเจือนได้เพื่อนพี่น้องเอ้ยแบบพอขนาดดินบล็อกกั้นไปเลย แต่ก็หันมาทางนี้ โอน ป้าโท จักนานเด้นี่ เดี๋ยวไปถามเจ้าของเพิ่นก่อน ก็ให้ขึ้นเฮือนมันล่ำมือหนึง มาบัดนี้คือแปลกๆว่ะบัดนี้ คือว่าหน้าบ้านหน้าหยังคือว่าเป็นแปลนแปลกๆแบบไรแบบหนึงบ่ โอ้โหทางสมุนเพิ่นสบายดี โดยสบายดีน้องมี
แปลกแล้วหาไป
ว้าวเข้ามาแล้วคือแบบ คือว่าเฮือนแบบมันไกลกันนี่ว่าสิเข้าเฮือนผิดแหละ
เออเดี๋ยวหาบุตรเฮ็ดตูบที่ใหญ่เพิ่นให้เพิ่นบ่อนอยู่หลังบ้าน
แม่นโห อืม
นั่นมันสำบาย
เอาอีหยังซะน่ะหน้าบ้านนะ
ยากยากมันยัง
หัวน้องมี
มันก็เขาเอิ้นว่าอิหยัง
เอิ้นว่าหยัง
ข่อยบ่จักได้บ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ้านเฮาบ่มีน่ะเพิ่นเอิ้นว่าเจ้าที่บ่
เห็นบ่
จักแล้วถามเจ้าของเฮือนนะเนาะ
แบบอันวันศีลเลยแบบเราขึ้นทางนี้ทางนี้แล้วเราก็ลงมาใส่นี่เด้
เพราะบ้านเฮานี่ขึ้นวันศีลน่ะขึ้นแต่ในห้อง
ไปหาบ่ได้ลง
ขึ้นยังอมปูยัง อม
โอปโป
<laughs> อมปูแล้วเนี่ย
เจ้าพาน เป็นพานขึ้นโอปโป โอปโป
เออ
ภาษาบ้านเนาะเนาะวันศีลน่ะเพิ่นสิเอาขันหาขึ้น
ขึ้นยังขึ้นยังค่อยว่าบ่ถูกเลย
จักแล้วข่อยก็บ่จักข่อยไปจ้าเออแต่งขันหาขึ้นไปหิ้งพระ ไปกราบไปไหว้
อม
สะบุญว่าอบบ่
<laughs> เหมือนอบไก่นะอบปูเนาะ
โอปโป ก็ขึ้นโอปโปวันศีลว่าติเนาะ
อืม ขึ้นอบปู แท้จริงนี่เพิ่นก็ต้องว่าไปเข้าไปไหว้พระเนาะวันศีลวันหยัง
บ้านเฮาสิเพิ่นสิมาเอิ้นว่าโอปโปเนาะแต่เฮาบ่ฮู้ว่าคือหยัง
อบปูขึ้นอบปู
เอาน่ะเขาคอง
ฮะ
เขาคอง
เข่าคอง
เขาคองถ้าวันศีลนี่ตอนแบบตอนแลงนะเราเข้าเฮ็ดเขาคอง
โอ้
เอาเขาเอิ้นแบบไหว้พระ
เข่าคอง
ภาษาบ้านไผบ้านมันนะบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นขึ้นโอปโปเนาะ
อืมอืม แต่ภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดเด้เนาะ สิขึ้นว่า ไปเข้าห้องพระเข้าไปกราบไปไหว้ว่าห้องพระสิบ่เนาะ
ไปไหว้พระ ไหว้พระเป็นวันศีลไป วันศีลเพิ่นก็ต้องมาอันนั่นแน่เนาะ ศีลพรดอกไม้ดอกไม้
โดยเป็นไรด่ะขึ้นเฮือนใหม่แล้วฝันดียังอยู่บ่
บ่ได้ผัน
นอนรับสบาย อากาศเย็นฝนตกเลยเมื่อเนาะ
ชุ่มฉ่ำในมื้อสองมื้อเลย
ชุ่มซ่ำ ขึ้นบ้านแล้วแต่ก็บ่ได้ตกมาเลยเนาะ
แม่น
บัดมื้อนั้นโดดตกป๊อโตตกแห้งอีดี
เป็นสองมื้อต่อกันแบบว่า
สองมื้อต่อกันเลย
มื้อสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ต่อมาแบบว่าแบบสดชื่นเลยนะชุ่มฉ่ำแบบอยู่เย็นเป็นสุขคือเพิ่นว่าอีหลีเด้
แม่นแม่น
เรานอนก็บ่ได้มีไผแบบย่างนั่นย่างนี่ก็บ่ได้เฮ็ด
มีแต่แมงงอดติ
ไม่งอด
โดย
เอ้า
แมงไหม้เด้กูจักมันขึ้นแล้วฝนตกเนาะบ่จักมุดบ่จักแมงแล้วมันไปเปิดมาแมงงอดบัดนี้ว้ามันปบบ่วายเอานั่นเพิ่นว่า
เออ แล้วได้ยังออกแถวบ้านนี่
วาน
ได้มีงอดบ่ ได้มีงอดเด้อ
เลขไทยนะ
เด็กไทยเด็กหยัง
เลขไทยเลขป่าว่า
เด็กไทยเด็กป่า
ฟ้า
เลขป่าขาว
481
เลขลาวเลขเพิ่ง
เด็กลาวเด็กเพิ่งหันบ่ได้ชูชีกันพอดีเนาะ
เฮ้อ
บัดยอดซื้อเลขไทยแล้วบัดเอาเลขลาวแล้วว่า
ทางสร้างคนซื้อแต่เด็กไทยว่าเด็กลาวบ่ซื้อ โดยสร้างเพิ่นก็เริ่มมาเฮ็ดเฮือนน้องมวยแล้วก็น้องมีก็สิได้อบอุ่นแหละ
แม่น ได้สิได้อันมีหมู่แล้วเนาะ
แม่นจักแหละจักสิฮอดขั้นใดเนาะตามที่ กำลัง
ไปเรื่อยๆนะมีหลังคาปกหัวแล้วก็มีหยังใครแน่เฮาได้เข้าอยู่หั่น
คือ เข้าไปอยู่ไปส้นเนาะพักผ่อนหยังเพิ่นมาเยี่ยมมาหยังก็มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านก็
แม่น โอ้คือเราเว้าแฮงคักแล้วล่ะแม่หมวยมีหลังก็สิเอาไปตั้งมากั้งโลดหมู่ก็นอนใกล้ๆเราว่ะบ่ย้านบ่บ่เราว่ะ
พอได้ มา <laughs> น้องมีก็อยู่ใกล้ๆยังดีเด้อน้องมีเนาะจะได้มีหมู่เนาะ
บ่ย้านเราว่ะ แต่อยู่พุ่นก็อยู่ตุเราว่ะ
มันก็บ่ได้แตกต่างกันไป
ตามความคิดเพิ่นเว้าเพิ่นน่ะ
อ่า
ได้แล้วสิเอาคันบ่มีฟ้าก็ สิเอาไปตั้งมากั้งโลดเราว่ะ เราว่า
โดย
แม่หมวย
แล้วว่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดอะได้ขอใส่ไฟน้ำน้องมีก่อนเด้อมีเอ้ย
โดย
แต่ค่าไฟนี่แบบเพิ่นเก็บเลยบ่หรือว่า
มันบ่มันเป็นแบบนี้นะเพราะว่าตอนนี้ข่อยก็ต่อเข้าไปเบิดแล้วน้ำเฮือนน้ำซานมีแต่รอเพิ่นเอากงเตอมาให้แล้วจังสิได้เปลี่ยนกงเตอเจ้าของเพิ่น
อืม โอ้ตอนนี้ยังสั่งตกเตอของเพิ่น
แม่น แม่นกงเตอของเพิ่นเพิ่นเว้านำข่อยอยู่เพิ่นว่าถ้าว่าพ่วงไปหลายเนาะทางสร้างเพิ่นเว้านะย้านแบบไฟช็อตไฟหยังเราอะ
อืม อืมอืมสบายดีล่ะ
คันว่าเฮาเสีย คันเฮาเสียโตนักอีหลีนี่คือให้เพิ่นเอาทรายดำนี่ไปจุก้นเลยเพิ่นเว้านะ
จุกดน้องเตอโลด
แม่นแบบจุเลยว่าถ้าว่าเฮาเล็กๆน้อยๆถึงเทื่อเฮาใส่
อืม แบบคือแบบตัดไม้ธรรมดาที่ได้อยู่เนาะ
แม่นแบบว่าเฮาเสื่องใส่เครื่องพร้อมกันหลายๆตัวมันอาจสิเฮ็ดให้มัน
ตรงไงกระดานมันช็อตบ่แต่ว่าคือแบบนี้หันเราบ่ค่อยได้ใช้ปานใดนี่ก็ได้อยู่เนาะ
ช็อตได้แล้วว่านะแม่น ก็เลยว่า แบบว่าสมมติว่านี่ก็เฮ็ดหั่นก็เฮ็ดสินะเพิ่นว่านะ
อืมแบบว่าช่องสามลางมาหมองเดียวเนี่ยบ่ได้ซั่นเนาะ
มันเลย แม่นมันเลยเฮ็ดให้แก้ไฟนักล่ะว่าคันสิเฮ็ดหลายหลังนี่ต้องไปเสียบอยู่พุ่นเลยล่ะว่า
อื ม อืมอืม
ข่อยเลยว่าเออจังซั่นเจ้าก็บอกคันคือแม่น้องมวยนี่มันก็ใกล้กันเนาะอันคืออีกว่ามีหลายคู่หลายคนมาเฮ็ดสิเพิ่นเอนี่สร้างไฟเพิ่นแนะนำเนาะเจ้าก็แนะนำเขาว่าให้ซื้อกระดานตัวใหม่
อืม
และหาเพิ่นติดให้ก็ได้สิเพิ่นว่านะ
อืม
ทางสร้างเพิ่นแนะนำเพราะว่าบุงเตอเพิ่นก็เอามาใกล้แล้วอันนี้
อืมอืม
เราแนะนำให้คอย
คือตรงเตอเพิ่นมาแบบที่นี่คือเฮาสิเอาเข้าเพิ่นเอามวยนี่ยังบ่ได้มันบ่มีหม่องวางเงินตรงเตอนั่นกระดานเนาะ
ได้คือกันเราเว้านะมีแต่ซื้อกระดานมาให้เราแหละ
บ่
เราคันเฮาสิเอาเนาะสมมติอันนี้
ฝนตกมาสิบ่ช็อตบ่โชน
บ่เราก็เอามาติดใส่ให้เฮาสมมติว่าเฮาเฮ็ดหลังคาเด้เรามาติดจองไว้ได้
ใช่ เออ เอออันคือยังบ่มีหลังคาสินะแบบว่าใช่เอากระดานมาติดใช่ฝนตกลงมาสิบ่ยิงแขวกันบ่เนาะ
มันบ่ติดแล้วเนาะมันบ่มีกระดาน
น้องมีจะมันช็อตมาหาแล้วน้องมีพอแยงนะน้องมีเนาะ
หาสดเฮาหาอีก
เอ้าแบบว่ามันท่อเชื่อมมาเลย
ก็เพิ่นแนะนำเพิ่นน่ะคันเฮาพ่วงนักหลายแหละมันอันตรายล่ะว่า
แต่ว่าร่ำดังแบบพี่นี่ได้อยู่เนาะ แบบร่ำดังแบบใส่อันชั่วคราวแบบทางอ้ายแล้วก็บ่ได้ใช้ไฟตลอดเด้
แม่สร้างเพิ่นก็โทรใส่อยู่มื้อเช้านี่ว่าใส่ใส่ก็ใส่บ่เป็นหยังว่าถ้าว่ามันช็อตมันหยังขึ้นมาก็ซอยกันอีกทีนึงว่า
อืม อืมอืม ช่วยการรับผิดชอบ
แม่น
<laughs> ตรงมีตรงมีแบบฮือว้า
ญาติเนี่ยเนาะถือบ่มีคนอยู่กันถือคนอยู่ใครอยู่คือสุดนั่นแหละ
เออ แม่น
คันว่าสุดที่ว่ามันช็อตเด้
อืมอืม
เพราะว่าเฮาก็ใส่มาหลายบัดนี้มันฮ้อนแล้วว่าสร้างเพิ่น
อืม ต้องแบบว่าให้ช่วงมันพักเป็นระยะเนาะ
แม่น ไฟมันฮ้อนเลยแบบคือเฮาใช้ไฟอยู่แล้ว
โอ้เอ้า ลุงน้อยแล้วหามยังมานั่น โอ้โดยสบายดีลุง
พอแล้วบ่จะมาฝากไว้ พอเราเฮ็ดสูงอีหลีนี่
อืมจักเม็ดนั่นน่ะอ้าวเอามาวางก่อนจะฝากไว้ใช้วางก่อนนักพี่ก็ได้ลุงน้อยพี่มันจังบ่อันเกะกะอันน่ะเฮือนเพิ่นบ่
เอาไว้พุ่นก็ได้ลุง
โอ้ โลโลเอาแต่ลุงสะดวกโลดค่ะ
บ่แม่นมัดแปดเอ้ามัดเม็ด80พุ่นนี่นี่ไปเบิ่งนี่ยาวแท้สะบุญ
ของน้องมี่เท่าไหร่
แม่น50โอ้ยส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้ว
พอดีงามนี่พอดีงามมัน50นี่
เม็ด80หลายบัดมันสิปลิวพวกเพื่อได้เนาะข่อยเบิ่งนี่ยาวอีหลี
แม่น ซัมซัมของน้องมี่นี่งาม ก้อนหนึงเท่าไหร่คือของน้องมี่นี่
800,000
ก้อนละ800,000จะ
ยังสิเอามาใส่อยู่หายัง4เมตร
อืมก้อนละ800,000แบบ
ที่ห้าก็มันมีอยู่ก้อหนึ่งมันบ่พอ มันมีแต่14เมตรเพิ่นตัดขายวันนี้ข่อยเมื่อทวงเงินเพิ่นคืนให้ข่อย200,000แล้วข่อยสิเอาไปซื้อมาเพิ่มอีก4เมตรมาข้างเด้
อืมยังบ่ยังบ่นั่นยังบ่เต็ม
แม่นยังข้างอยู่ แม่นคันเพิ่นบ่ตัดขายนะผู้ดีเลยหาก้อนะ
ป้า น้องมีปลูกผักมื้อไรใช่คือว่าตั้งแต่นาน
ปลูกว่ามันซื้อ
ปลูกว่านี่ เลยลุงน้อยเฮ็ดหยังอยู่ห่ะ
ไอ้ก็มาตอกข้าวแซมตัวกันมาเล่นมานาหาและแล้วก็ขุด เอาเพชร คุ้มคุมน้ำมันนั่นแหละ
เอาแพร่โพดว่าที่บ้านเฮาคือสิมาแพร่บุญเท่าเนาะ
บ่มันเหือออกได้หน่อยเผ็ดนะ
โอ้ บ่แม่นต้องขอโทษลุงหน่อย
โดย ก็บ้านเดียวกันนะก็แบบนี้แหละแพทโลก็มี
เออ นั่นแหละเอาแพ้พูดว่าสิคือสิเอามาแบบมาแพ้บุญแพ้ชินนะ
โดย ขุดคุ้มเพชรไว้วัดประหัตแล้วสิมาปลูก วัดประหัตนั่นเป็นหมากเป็นผล
เด้อโอ
เพิ่นว่านั่น
้ ว่าปลูกกับเพชรกับหามือบ่
แม่นหามือหายามปลูกเฮือนคือกันวันจันทร์หาเดือนหาปีทำไมเราคนใดเพิ่นปลูก บ่แม่นนะยันมักเก็บมักเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นลุงน้อยก็
อืม คือขึ้นไม้ไว้สิได้จ้ะ
จักแล้วว่าสุดไผสุดมัน
อืม
<laughs> อีตามเพิ่นมัก
เป็นหยังขึ้นไม้เฮาย่อได้เด้
แต่ว่าขึ้นไม้นี่บ่เป็นหยังแต่เฮาย่อมือจบมืองามได้เนาะ
โดยมือเงือมืองามหาเดือนหาปีหาวันเพิ่นว่า
อืม
ปลูกกาขึ้นเป็นกับมือได้ข่อยบัดปลูก
อ๋อ สมมุติว่า
หากิน
คือเฮาสิลงจากเขื่อนนี่ไปเวียกนี่ลงเวลาโมงไรจังจบมืองาม
บ่ได้วัดชินวัดพระนี่ไปว่า
<laughs>
ก็บ่ให้ไปเพิ่นว่า
วันศีลวันพรบ่ให้ไป
แม่นแล้วไปก็ไปนั่นแหละ
สิยังมาห่มเลยยังลุกไม้ฮอดแดด
เออ
บ่ลองมาเบิ่งนะลุงน้อยคือ
ลุกไม้ฮอดแดดแล้วล่ะวะเห็นว่ามีเพลง
โดย
โอ้แบบว่าคือวันศีลวันหยังนี่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยบ่อยากให้ออกจากบ้าน
อะไร
แม่นหาพื้นหาโลก็บ่อยากให้เฮ็ดเพิ่นเว้านะตัดพื้นตอนแลงตอนเช้าก็คลำให้มื้อนี้มันว่างเฮาหาแต่เวียงตะเว้นไว้เพิ่น
อ
ว่าน่ะดังเพิ่นเว้าหันนะ
ืม อืมอืม
ก็อยู่ดีมีแฮงจังแม่นจักบ่ถ้าคนบ่นับถือก็โอ๊ยบ่เป็นหยังดอก
โอ
มั้นหักเจ็บหักเป็นนั่น
เฮารถวันศีลเนี่ยยังชวนกันออกจากบ้านเฮานะ
อืมอืม
เดี๋ยวข่อยขออนุญาตย่างไปเบิ่งโทรศัพท์ก่อนเด้อ
โดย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 คุยกับลุงน้อย
เออ
โอ้แน่แบบลุงน้อยพ่อฮู้อยู่ว่าคือเฮาถามมาได้แบบ คือเฮาก็ สิออกไปเวียกไปงานแบบที่นี่ออกเวลาไดคือจังจบจังงามออกจากโมงจากนาที
โยก็ดอกแต่เช้าหลายกามันก็บ่
ได้เวียกหลายบ่
ได้เวียกหลายออก <laughs> เออ นั่นแหละ
ถ้าออกค่ำก็ได้เวียกน้อย
แม่นคือลูกชายเขาก็ได้เวียกน้อยโอ้ยแดด
เออ
โอ้ย มันแล้วไปแล้วก็แล้วไปเพิ่นมาเบิ่งว่าโอ้ยคักแน่เลยแล้วแล้วเด้ฮะ
อืมอืม
ในกอในคอนะเฮาก็ดีใจเพิ่นก็บ่ได้ย่องเนาะตัวหน้าโอ้ยอันนี้คักอันนี้คักมันบ่แม่นเพิ่นเห็นอยู่แล้วเนาะสาบุญ
โดย อืม
ลูกน้อยหั่นน่ะ
<laughs>
<laughs> ตามคึกจังแม่นจังบ่
เฮาน้องมี ว่าแม่นหามือหายามได้เนาะ
โดย
อื
แล้วนี่ลุงน้อยกลับก่อนเด้อสวายแล้วสบายดี
ม โดยโดยโดยสบายดีลุงโดย
โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาคิดว่าจะมาแพ้บุญเมื่อกี้นี่
มาผักตะนางนำน้องเมย์เด้อล่ะเด้อ
<laughs> โดยโดย
เบิ่งให้ลุงน้อยแน่
เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งในเฮือนน้องมีก่อน ป้ามีหม่องขึ้นรถเอารถขึ้นเนาะบ่แม่นขึ้นรถ <laughs> เอาขึ้นไล่แล้วบ่ล่ะ ขึ้นไล่อยู่บ่ตัวน่ะ
ก็ขึ้นได้อยู่
แล้วกลางคืนเอารถจอดอยู่ไส
อยู่เทิง
เอาเข้าจอดอยู่ในเลย ใครอยู่เฮ็ดบันไดนี่ไว้เด้อเนาะ
คอยโยกขึ้นนั่นแหละ
คอยโยกขึ้นแล้วยืนฟังนี่คอยเอาขึ้นถ้าว่าขับขึ้นเลยก็ย่านว่า
เอาเด้เวลาขึ้นมาเฮากับบิดบิดขึ้นมาแล้วก็ย่างขึ้นตามขั้นบันไดเลย
ยังขาบ่ถึง แม่น แต่ข่อยเฮ็ดบ่ได้เลย
คอยพยายามเอาแหละ
บ่กล้าบ่กล้าขึ้น เบิ่งเบิ่ง
ใช่ล่ะศาสตร์อันนั้นเด้เขาบอกว่าปูนี่ลูก
ให้ ขอเบิ่งในเฮือนหน่อย
เอาศาสตร์นั่นนะปูบ่เนาะ
ตาโต พุ่น เกลี้ยงกล้วยสะอาดยังเดืออันมันบ่พอบ่นี่นะ
บ่อันนี้กู้เด้เอาลง
โอ้รถหม่องเก็บรถ เบิ่ง คุณหวยพี่น้องเอ้ยทางน้องมีน้องไม้เพิ่น ถือศีลถือธรรมได้เนาะ กับไหว้บูชาพระ ของผู้สาว ป้าโถของปุงกุ้ง โถขอเบิ่งห้องหน่อยหนึงเด้อ เกลี้ยงสะอาดสะอ้านพัดลมสองโตวเลยอันนี้ ในห้องมัน ไผจะนอนเพิ่นนี่น่ะ น้องไม้นอนผู้ละห้องเลยบ่ เนี่ยขึ้นเฮือนขึ้นชานแล้วเรียบร้อยได้ดีใจนำ มีแต่ว่ายังเหลือแต่กะโหลกับทาสีเนาะ แต่สระนี่แบบบ่มีเด็กน้อยก็นั่นขาดอยู่ในสระดินมันนี่
นี่มาปูนั่งอยู่พี่ก้นอย่างมันบ่มอง
ใส่เราก็
เอกสารแม่มาแล้วว่าปูโลดเวลาเอาเขตคนมา เอามาปูได้บ่
โอ้ได้หลายๆนี่ไง
ได้แล้วตัวนี้บ่พื้นนั่นแขกคนมาหามาโลดเพิ่นนั่งมันก็ได้เลย เนาะ
ยัง
ไปเอาคลิปลง ให้ลูกชายหาย
โอ้อยู่นี่บ่มีสัญญาณแน่เนาะ
โอ้ยเป็นชั่วโมงก็บ่ได้โอ้ยเบิดเงินซื่อ
บ่มีเป็นชั่วโมง โอ้หน้าบ้านกว้างนะบ้านนี่เอาตูบเอาหยังออกว่าสิ
ว่าสิให้เพิ่นว่านดอกดาวเฮือนแถวๆนี้
ดาวเฮืองเพิ่นก็รับซื้อได้อยู่ในวันธาตุนี่เพอวันศีลมันหยังนี่เพิ่นสิไปนิบขันมักเบง
เด้อน้ำเย็นเด้อสูเอ้ย
มีอยู่สองกระติกพู <laughs> น้ำเย็น
ไอ้เราสร้างว่าสินั่นอยู่
ฮะ
แล้วสิมีแห้งอยู่แล้วมีน้ำเย็นกินแต่เช้า
แม่นสองกระติกเลยพูมาวะ อันนี้ได้อันนั้นยังบ่ได้มีงบหยังเพิ่มเติมบ่ทาสีเฮือนน้องนี่
อันตอนนี้นะมีแต่งบกระเบื้อง
โอ้
กระเบื้องมีแล้วแต่ว่ารอค่าสร้าง
รอ ยังเหลือค่าสร้างบ่
โดยเดี๋ยวค่าสร้างติดกระเบื้อง
เพิ่นได้เป็นแก๊สคือเก่าบ่
แม่นเป็นแก๊สคุยกันแล้วแก๊สละร้อยเราอะแต่ว่าบ่ฮู้ทั้งสร้างทีมงานเคยเฮ็ดนี่เพิ่นสิว่างบ่แต่ต้องรอถามมันอีกเทื่อนึง
แก๊สละแก๊สเท่าไหร่ ถ้าเพิ่นบ่ว่างก็รอท่าทีมงาน
แม่น
พ่อตาก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าที่เฮาเฮ็ดงานนี่ก็มีสองทีมแต่ว่าทีมงานพ่อตาแน่แล้วก็ทีมงานสร้างรถนี่แหละ นั่งดีได้ไม้เอ้ย
เพิ่นก็สินั่นอยู่ดอกเพิ่นก็สิว่างอยู่ดอกว่าติดกระเบื้องคันว่ามันมีเหรียญก็ บ่โดนปานใดดอกคันเพิ่นตั้งติดเนาะมันก็บ่เกิน อาทิตย์หนึง
แล้ว ปูสาดมันน่ะก็สิได้ฮื้ออีกแล้วนี่ยอมนะบ่มี
เฮ้
ยอม
อกับแม่บุญเสียเมื่อปูเฮือนแม่บุญพุ่นแล้วบัดนี้สิขอต่อแล้ว
แม่บุญบ่มีบ่
เพื่อนเฮาบ่มีกระเบื้องเด้
<laughs> ช่วยลูกแต่เฮือนจะกอกบ่มีบ่ แล้วมาเอ้ยรักษาให้ดีได้นั่งเลยจะไปป้าเอื้อยได้เอื้อยไห้ได้เอื้อยยังไห้เก่งชับ หน่อยหนึงก็ให้แล้วโอ้ยว่าต้องมีไห้อีกแล้วอ่ะ
เจ้าให้ได้เดี๋ยวนี้
เศร้าไห้เลย
บ่ให้ให้แล้วบ่ให้เอาออกเบิดเลยเด้
หมดแล้วบ่มีน้ำตา
ให้เอาออกเบิดแล้วเอาออกเบิดเลยว่ามื้อนะ
อีนี่ดิ
โดยบ่มีน้ำตา
มีน้ำตาเลยมีน้ำตาให้ออกให้มันออกเลย
แม่บุญว่า พ่อเด้อบ่ให้ให้ก็ให้ให้สุดท้ายมื้ออันเพิ่นดีใจแล้วก็เพิ่นให้จะเอิกจะเอิ้นมื้อน่ะให้มันเบิดวันนี้บ่ให้มีบัดนี้ว่า
บ่มีคำว่าวัดได้ให้นะแต่ก็ต้องมีอีกเลยแต่ว่ามันต้องมีว่า
แบบว่ามันมีแบบแนวที่ให้มันออกบ่
มันสิ แม่น
แม่นเลยก็เว้าหยอกน้องเพิ่นไปนี่แหละ
ตัวใดที่ว่ามัน ตัวใด
มีแต่หมักขี้หินในๆนี่แหละ
หึ
ฮะ
มีหยังก็
มาสิชวนออกมากินนี่
ปลากิน ปลากินได้ไหน
โดย
แล้วเนาะ
อากาศคือเอ้าแท้นี่เนาะกินน้ำลงก็แห้งเย็นแห้งฮ้อน
แม่นแต่ละคนไผก็หิวนะน้ำก้อนแซวๆเนาะ
น้ำก้อนนี่ซื้อห้านใหญ่นี่ได้ดีนะ 5,000นี่เต็มกระติกนี่
แม่น น้ำก้อนอันหม่องอันห่านมันนี่มานี่บ่แม่นแม่น
แม่น บ้านเฮานี่มีอยู่20,000ซ้ำนะ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นซื้อนั่นมาได้เด้น่ะเด็กเพิ่งหาสิมาตอมแม่นบ่ได้
หากะสิมาตอมออก
เพิ่งบ่นิ่มๆ
มื้อนี้ บ่
มื้อนี้เอาติ๊บข้าวมาคักแน่ลูกสาวสิหางเด้มาสู่กิน
ได้ยังกินมีมื้อนี่
มาฝากท้องนี่พี่เด้มื้อนี้
มื้อนี้บ่
สิอยู่กินข้าวเนาะนี่
นี่ก็ สิทอดไข่
ทอดไข่อีกเลย เพิ่นสิเพิ่มน้ำหนักแท้อันนี้ ฮ่าโธ่ไปเห็นน้ำหนักเจ้าของแล้วบ่อยากกินฮอดข้าวเอาอยู่ แบ่งเอาอยู่บ่มีแบ่งเอาอยู่บ่น้ำหนักเอ้ย
อยากเอาอยู่
เอาไปจะครึ่งหนึงเนาะ
สิอดกินข้าวบัดอยากติ
อดบ่ได้เลย อดบ่ได้เห็นอะไรก็
ข่อย ว่าเอ้าอดกินข้าวอดไปกินเพอติ
อดกินข้าวไปกินเฟอ
คือข่อยแล้วโอ้บ่กินข้าวเราเมื่อแม่กินเนื้อเพอหั่นสะทองเพิ่นหั่น
อดกินข้าวอดไปกินเฟอ
แล้วว่า อดข้าวกินเพอว่ะ
ให้ยายไปทางไหนตู้มาอีกละไปพาไปเบิ่งหน่อยไป พาไปเบิ่งตู้เบิ่ง
สะบุญบ่เห็นตูบ
บ่เห็นตู้แล้วตกใจหาตู้บ่เห็น
เอาไปเสื่องไว้ใช้ติ
เชื่องไว้ใช้อันนี้ บ่ไว้ทางพุ่นก็ดีได้มันสิห่มไปมื้อน่ะ
เอาไว้ให้น้องเพิ่นแบบเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ได้สมมุติเวลาดังฟืนดังไฟ
แม่น ดังพื้นดังไฟอยู่หั่นเนาะ
แม่น
มองเฮ็ดให้หน้าบ้านกว้างอีกมันจะบ่เกะกะหน้าบ้านดิ
บ้านพักบ้านมี
โอ้ เพิ่น แบบดังโอ้ยังมันเพิ่นดังอยู่นอกพี่บ่
แม่นเป็นเรือนดำ
<laughs> แบบว่าน่าคือเดี๋ยวเดียวกับเฮาได้เฮาก็ยังยันมันดำ มันยังบ่มีหม่องตากผ้าได้ล่ะตากน้ำหัวก่อนเนาะ โอ้เย็นเย็นอยู่นี่ นางลิ้นนางหัวอยู่พี่สำบายบาดนี่ หนึ่งข้าวอยู่นี่เด้ยเบี้ยฉละนี่ เบี้ยมะเขือน้อยๆบ่เอาคือน้อยแท้เจ้าเอามาปลูกได้
โดย มาปลูกแล้ว มื้อแลงจั่งปลูก
อืม ใช่แม่นแม่ตู้เมื่อน่ะบ่
โดยเมื่อวานนี้
อำคืนนี้จะนอนกับไผ
มากับน้อง
นอนกับน้อง
โดย
บ่ได้ย้านบ่
บ่
แบบมีเสียงกอกๆแคกๆหยังอยู่บ่
บ่ บ่มี
บ่มี
โดยบ่มีคนย่างบ่มีคนขี่รถ
แบบเงียบสนิทเด้
โดย
ฝากเบิ่งไม้น้องมวยเด้อ
โดย
โดยไอ้ดีได้หลายวีเนาะเพราะว่าตะกี้เอ้ยก็คิดอุกอยู่คิดอุกว่าไอ้ไม้น้องมวยมาสิเฮ็ดจังไดเด้วะบัดนี้เห็นดอดไฟเจ้าอยู่ข้างๆอีกวันนี้ได้ไว้ข้างหันเลย
โดย
นั่นฟังเบิ่งจิตเบิ่งน้ำการอีกบ่เฮือนน้องมวยจะฮอดขันใดท่าเดียวฮอดขันว่าก็ยังกะน้องมวยก็คือสิได้มีน้องมีก็สิได้มีหมู่ เนาะ
<laughs> โดย
มีหมู่ยังบ่ย้านแหละ
มีหมู่
บ่ไม้ก็เมื่อป้าเอื้อยอยู่บ่ล่ะตั้งแต่ขึ้นเฮือนนะ เทื่อนึงบ่แพงเอื้อยบ่คือเมื่อป้าเรา อย่างเมื่อป้าได้เอื้อยยังน้อยซับนอนอยู่นี่กับเฮือนเจ้าของมันยังเป็นยังอุ่นใจได้เนาะมีห้องมีหยัง
โดย
ให้กันบ่จำเมื่อป้านะ
บ่
บ่ได้อันนี้
อืม
บ่ได้ฮ้าย
บ่ได้ให้
เอื้อยฮักเราชวนไปอันนั้นแห่ยอดช่อฟ้า ตอนแลงมาแหละสมโภช
อยู่ไสล่ะ
อยู่วัดพู้น
อืม พ่อฮัก
เอื้อยฮัก
โอ้เอ้ยฮักเป็นชวนไป
โดย
แห่ซอยอฟ้า
ยอดช่อฟ้า
เออยอดชูฟ้า เออ แต่วันนี้ต้องได้ไปแต่ป้าเอ้ยอยู่คนเดียวชวนเอ้ยไปนั่งนับบัดน่ะ เนาะมีเนาะ
เพิ่นอยู่กับแม่เฒ่า
ปะเฮือนบ่ได้เด้เรา
อืมยันของเฮียเนาะ
โดย
อืมอืม
เพราะว่าเราอั่นขึ้นเรือนแล้วเราก็บ่ไปไสเดะ
อืมอืม
ก็อยู่เรือน
ดีแล้วบ่ป้าเฮือนค่ะ
โดยถ้าเราปะเรือนก็แบบบ่มีไผนอนหั้นนะ ย้านมันเป็นเรือนร้าง
อืม
เราก็เลยว่านอน
อืมนั่นแน่นะ
ประตูโดย
คุยกับแม่บุญแล้วขอใส่ไฟน้องน้องเมย์ก่อนหน่อยเด้อว่ะเพราะว่าทางเอ้ยบุญก็ยังบ่มีงบเอาไฟเขาให้น้องมวยจักเท่าไหร่อันเดินชายเดินหยังนี่มานั่งบ่
บ่รู้นำแม่บุญเดะ
แม่บุญได้จัดการบ่
โดย
อืม แต่ได้ขอใส่ไฟน้องน้องเมย์ก่อนก็บ่โดนปานใดเราใส่ตอนนี้หั่นไอ้ตัวหลังคาเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ใช้ตลอดเพิ่นก็ไอ้ช่วงปาดไม้ซื่อ
โดย
ขอใช้น้องน้องเมย์น้องไม้ก่อน
โดย อืม
เดี๋ยวสิใส่ <laughs> บ่
ก็ได้
มีใส่บ่มีใส่ขอติดหนี้กันนะน้องมีเนาะ
โดย
อ๋อ เลย แต่วันนี้เอ้ยก็มาบ่ มาสิมาถามเด็กว่าบ่ได้ฝันหยังเลย
บ่ได้ฟัน เลยแบบอยู่ซื่อๆอยู่
อืม
เฮานอนเฮาก็ไหว้พระเฮาก็ไหว้สามเทื่อเฮาก็นอน
อืม อืม ดีแล้วก็นอนเฮาไหวเนี่ยเป็นหยังมันก็ดี
เฮาก็ว่าลูกแบบ ปกป้องรักษาคุ้มครองลูกหลาน ก็นอนได้
อืม อืมอืม เอื้อยนั่นบางมื้อกะทุจ้าอยู่กับน้องน้ำผิง น้องน้ำผิงนี่ทุจ้านี่ก็โหลดไปหู ซอก็ทุจ้านบมือแล้วก็โหลดตามหัวเตียงด้วย <laughs> อันนะ ดื้อมันบ่อยากเอามานํ ดื้อหลาย
แม่เพิ่นติดหมู่มื้อวานจับแขนกันไป
ไผ
น้องน้ำผิงเด้มื้ออะนะมื้อขึ้นเฮือนน่ะเด้
โอ้จับแขนไผ
จับแขนน่ะ ผู้ใดผู้น้อยๆผู้หนึ่ง
โอ้น้องอันน่ะไอ้น้องของสาวเตเพิ่นหันบ่ บัดเพิ่นเมื่อน่ะบ่
โดย
อืม แม่นเพิ่นติดเด็กคนไว และอยู่นี่ก็สำบายของอยู่ของกินก็สมมุติว่ามันเฮาก็อยู่ตลาดนี่เนาะ
โดย
ยังเหลือตู้เย็นยังบ่มีตู้เย็นเนาะนางเนาะ
เฮาก็ซื้อแต่ของแห้งๆมาไว้ก่อน
อืม
เฮาซื้อเครื่องแบบเครื่องดิบแล้วย้านมันเน่า
ถ้ามีตู้เย็นใครอยู่เนาะ
โดย
ตู้เย็นก็ประมาณ5,000กว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าน้องมีเพิ่นมีตู้เย็นก็สำบายอยู่
เฮาน่ะกินแต่หมากถั่วละ4-5มื้อเลย
ฮะ
แล้วซื้อหมากถั่วมาไว้เด้
มันจังบ่เน่าบ่
โดยมันบ่เน่า
อ๋อ
บัด ตำวิตประมาณ3-4มื้อก็มันก็หยาบแหละ
<laughs> แล้วหนังเกียมดิ
เลย
เออเลย มาใส่ไอ้บุญมาวันนี้ไอ้บุญบ่ได้ชื่อหยังมาฝากเด้อบัดหน้าชื่อชิ้นแห้งน่ะมาฝากมันจังบ่มิดมันจังบ่เน่า
โดย
มันจังไอ้นั่นเอ้ยสิเอาเงินให้เจ้าจะชื่อหยังก็ได้แต่เจ้าเด้อชื่อน้ำชื่อหยังก็ได้แต่ชุมเจ้าสองคนนั่นล่ะเด้อ
โดย
โดยแล้วก็ขอบมุกขอบใจชุมเจ้าที่ให้ต่อไฟเด้อนางเด้อ
โดย
โดยเบิ่งนะเบิ่งน้ำกันนะว่ามันเบิ่งมันฮ้อนมันหยังจะก็เอิ้นบอกพ่อช่าง
โดย
พ่อช่างเอ้ยไฟคือควันมันออกก็เอิ้นบอก
ไฟคอนออกวะ
โอ้มันเป็นตาย้านนะติ
ดีตักน้ำไปหดเลย
ตักน้ำไปโพดบ่ได้ยิงเขียวนำกันเลย
บ่ดีมันสอดเพิ่นเลย อ้าว
ยิงเขียวนำกันเลยบัดนี้
แม่นซะบ่
หืม
แบบไผมันไหม้แล้วเราก็รดน้ำแล้วมันสิช็อต
บ่ถ้าว่าสมมุติว่ามันช็อตอยู่น้ำปลั๊กเสียบน่ะให้มีแต่เฮาน่ะดึงปลั๊กเสียบออกแล้วก็นั่นยิงเอาน้ำใส่มันก็โอ้ มันบ่แม่นไฟลุกแล้วสิเอาไฟหัวมันก็สิดับได้แบบนะ
คือนั่นหยังก่อนน้ำมันไหม้รถนั่นเนาะ
แม่น
บ่ว่าไปรดน้ำใส่แฮ่งก็คัก
อืมนั่งลุกขึ้นเลย
เขาจะเอาขี้ดินเด้
อืมอันใดล่ะเอ้ยนั่นใดก็อย่า ไปปะเอื้อยเด้อฮักแพงกันเอื้อยยังตัวน้อยๆอยู่ <laughs> ฮักแพงกันไว้อะแหละลุ่มช่ำวันนี้ป้าสันโอเคเอื้อยก็จะได้ไปเวียกต่อแล้วนางเด้อ โอ้ยขอบมกขอบใจเด้อที่ให้ต่อไฟโอ้ย อ่า ดีใจน้ำน้องมีน้องไม้ขอให้พี่น้องเอ้ยเอื้อยก้าวก่อนบาทนี้ โอ้ย